ก็เคยมีอยู่บ่เอื้อยเวลามื้อบ่มีข้าวกินอีหลี
นี่ยังเดี๋ยวนี้ยังบ่มีผู้ช่วยเหลือแน่ลูกเอ้ย
เคย
อะหลอ
มาจำพาแต่ตะกี้คอยนั้นทุกข์
เคย เคยมี
แต่ขอเขาทั่วบดจะขึ้นไตจะขึ้นเนื้อ
โอ้
โดย
พ้นดอกพ้นม่วงเลี้ยงลูก
ไปขอข้าวขอน้ำ
คอยนั้นทุกข์ไปขอที่ไปขอได้
เคยอยู่นี่
โอ้โดย
เคยมีแบบมื้อแบบบ่ได้กินนี่เด้เอื้อย
เคยมี
น้ำมันเต็มหาบข้าวก็เต็มหาบ
เฮาต้องอดเนาะเพราะว่าให้ลูกกินก็มีแรงดีใจแล้ว
แม่น ชื่อข้อยน่ะเทือง
ชื่อเทือง
เทืองเฮืองเทืองโอ้
โดย
บุญเฮืองบ่นะ
บุญเฮืองอ้ายนะ
บุญเฮืองอันนี้เทือง
อันนี้ชื่อเทืองเนาะ
โดย
โอ้ชื่อคล้ายกันอยู่พี่น้อง
แม่นๆเนาะพี่น้อง ก็ทั้งข้าวทั้งน้ำเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
หาซื้อกิน วันใดผัวบ่มีเงินก็บ่ได้ซื้อข้าว คันมื้อใดเลามีเงินแล้วก็ซื้อ
ซื้อแบบเป็นสอบบ่หรือว่าซื้อแบบใด
เป็นซอ
โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นขายสอบเท่าใดทางนี้
สอบหนึ่ง600,000ปลาย
โอ้
โอ้
650,000
แพงเลยสาวแววเอ้ย
แพงพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือว่าแล้วเงินไทยเงินบาทก็ขึ้นเดี๋ยวนี้นะ
เงินมัน ขึ้นแน่เรตเงินขึ้นพี่น้อง
เงินเฟ้อแรงพี่น้องเอ้ยโดย
โดย
ผู้ว่าบ่มีอยู่มีกินก็เนาะ
โดย
แฮ่งคิดหนักคิดยากบัด
คิดหนักแหละ
คือเขาว่าค่าแรงต่ำหั้นแหละเนาะบัดอันน่ะการซื้อเครื่องของเราบัดสูงบัดนี้
นอน คือเดี๋ยวนี้ผัวไปเดี๋ยวนี้มันบ่มีเงินแล้วก็บ่ได้ซื้อ
แม่น
โดย
เดี๋ยวนี้
ก็เคยมีอยู่บ่เอื้อยเวลามื้อบ่มีข้าวกินอีหลีอะหลอ
ยังบ่มีผู้ช่วยเหลือแน่ลูกเอ้ย
เคย
มาจำพาแต่ตะกี้คอยนั้นทุกข์
เคย เคยมี
แต่ขอเขาทั่วบดจะขึ้นไตจะขึ้นเนื้อ
โอ้
โดย
พ้นดอกพ้นม่วงเลี้ยงลูก
ไปขอข้าวขอน้
คอยนั้นทุกข์ไปขอที่ไปขอได้
เคยอยู่นี่
ำโอ้โดย
เคยมีแบบมื้อแบบบ่ได้กินนี่เด้เอื้อย
เคยมี
น้ำมันเต็มหาบข้าวเต็มหาบ
เฮาต้องอดเนาะเพราะว่าให้ลูกกินก็มีแรงดีใจแล้ว
แม่นแม่น
น้ำมันเต็ม
โดย
ก็ต้อง
กินได้กิน
หาบข้าวเต็มหาบ
อันคันว่ามีข้าวน้อยก็ต้องจ่งไว้ให้ลูกกินซะตัวเองก็บ่ได้กิน
แม่นแหละ
โดยลูกก็หลายคน
เราเป็นผู้ใหญ่จักความกว่าเนาะ
แม่น
เด็กน้อยผัดเขาอดบ่ได้เขาให้แหละ
ผัดอีตนเขา
โดยต้องได้อดได้หยังนำเนาะ
เดี๋ยวอดไว้ให้ลูกหั้นแหละ
จำพ่ออันน่ะทั้งลูกเพิ่นจึงตัวน้อยเนาะ
โดยแบบ
บ่แปลกพี่น้องเอ้ย
บ่สมบูรณ์เนาะว่าง่ายๆก็เราได้กินอาหารบ่สมบูรณ์เนาะสาวแวว
ของอยู่ของกินก็บ่ได้กินเด้ซะ
แม่น
อาหารสมบูรณ์มันบ่สมบูรณ์
โดย
คำยามนี่ยังว่าได้หน่อมงหน่อไม้เนาะไปหาเฮ็ดหาฮอน
แม่นหาหน่อไม้ก็หาแถวบ้านนี่แหละมันบ่มีไผเอาลูกให้คันสิไปไกลก็ได้
โดย แม่นเพิ่นไปฆ่าลูกน้อยอีก
เอาลูกน้อย
ยันดาอันทางผัวเพิ่นไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางอื่นทางไกลซั้นดอก
อันไปบ้านมังนาวแล้วผัวไปเฮ็ดงานแล้วก็แล้วบ่มีไผหากิน
อือ งานแบบอื่นเดะซะบ่มีบ่
บ่มี มีแต่แบกข้าวนั่นแหละ
อ๋อ เพราะว่างานทางในบ้านนี่มีแต่แบก
ได้แต่แบกข้าว
แบกข้าวนี่เขาเจ้าให้เป็นวันบ่เอื้อยคือ
ข้าว
แบบอันเจ้าแบกได้หลายเจ้าก็หลายได้หลายแบกน้อย
จั่งใด
เอื้อยๆน้องว่ายับมาพี่ก่อนแดดเขาอันฮ้อนแล้ว
<laughs> เฮือนเฮือนก็เฮือนหกเนาะ
เพิ่นโลดเหลื่อมตาอยู่เนาะพี่น้องเออยับมาล่ะยับมาเออ อันน่ะแดดแย่ตาแล้วหั่น พากันเว้านั่งไปนั่งมาผัดแดดอันน่ะฮ้อนแล
ย้ายตลอด เตียงก็บ่มีนะตารางก็ได้
โดยเนาะ
เตียงมือแขนให้ขาเตียงเต็มห้า
เตียงบ่มีพากันนั่งกระปูกระโปะอยู่
คือทางอันแม่ตู้อันน่ะเพิ่นก็อันมีไร่มีนาเฮ็ดจับดีแท้เนาะ
เพิ่นก็เฮ็ดนาลูกเขยเพิ่น
โอ
บ่มีห้น้าคือกัน
ได้ลูกสาวจักคนตุ
สองอันเด้กัน
สอง
โอ
ผู้
้
กับผู้อยู่นำ
ชายไปสู่เมียลูกห้าคนยังสามผู้ชายไปอยู่เมียบ้านผู้นั้นบ้านน้องแคนเพิ่น
อืมโดยโดย
โดย
หาก
ลูกสาวผู้นี้กับผู้นี้ได้เฮือนหลังนั้น
บ่มีไผมาเยี่ยมเราดอก
โดย
เฮือนหลังนั้นบ่มีผัว
อันนี้หาแล้วอยู่กับลูกสาวบ่นี่
เอออยู่
แม่น
โอ้ย
กับลูกสาวกุลา
อยู่กับสาวงามผู้อันพ่อเฒ่าน่ะต่อไผนำหั้นเด้เฮาก็ต่อนำเลา
โดย
อ๋อ
เพิ่นมีก็แบ่งกันเนาะพี่น้องแบ่งกัน
โดย พ่อเฒ่า ของอันพ่อตู้อันน้องไอเดียนะบ่ต่อนำลาวบ่นี่กะ
น้องอันเดีย แม่น แม่น
โอ
โอ้โดย
้
ต่อนำเลา
ถือว่าเราก็ใจดีเนาะพี่น้อง ไปผู้นั้นผู้นี้ต่อนำหลายคน
มีกับช่วยกันแบ่งกันนะใช้เนาะตู้ เฮ็ดได้สาไผก็บ่มี
นี่แหละ บ่ติไผไผก็บ่
ข้อยก็เลี้ยงลูกกำพร้าอะไรก็ได้
เดี๋ยวเดือนสิพา
โอ้เลี้ยงลูกกำพร้า
น้องไปเบิ่ง
ข้อยก็เลี้ยงลูกกำพร้า
เบิ่งทั้งเฮือนทั้งซานของเอื้อย
ผัวก็ตายลูกยังน้อยโอ้ยจำนี่ละ
ไอ้เฮืองเอื้อย
โอ
หาก็ใหญ่ละ
เฮืองเฮือง้เนาะเฮืองให้เป็นอ้าย
โดย
ใหญ่ได้ผัวนี่ยังได้อยู่นำลูกเคย
เนาะ โดย
เฮือน
เลยเนี่ยยังว่าได้กิน
อ๋
ก็เฮือนหกดี
ข้าว
อ
เดะ
มีเหล้าเขาน่ะ ตะกี้ไปหาพ่อห้อง
เลย ตะกี้ก็ทางแม่ตู้เพิ่นก็ไปหาขอข้าวขอน้ำเนาะพี่น้อง
จำนี่ละข้อยเลี้ยงพ่อเขาตายปะ
คือทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ว่าเคยมีเนาะมื้อบ่ได้กินข้าวกินน้ำเลย
เคยมี บ่ได้กินข้าวกินน้ำก่อนยังบ่ทันได้เอาผัวก็แฮ่งกะเต็กแฮ่งบ่ได้กินข้าวอะนะ
อืมเนาะพี่น้อง
ยังบ่ทันได้เอาผัวเพราะว่าอยู่นำไทกลางบ้านเนาะจัก
เอ้าของบ่ได้
บ่กล้ากินเด้ซะกินนำเขาก็บ่กล้ากิน
โดย
อันนี้ผัวเราไปหาแรงหาง่ายหาอันเงินหาคำมาซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะเอื้อยยัง
แม่น
แม่น
คือทางเอื้อยเพิ่นนี่นะแบบว่า
พอได้ แรงผัวพี่น้องเอ้ย
หาเช้ากินค่ำยังสิบ่พอเลยพี่น้อง
แม่น
ยังสิบ่อันได้แหละเนาะ
แม่น
หาไปกินไปวันๆก็เพิ่นผัดมีลูกผัดหลายคนแน่
หลายคนลูก
บ่เอื้อยขอถามอีกแหน่อันที่ผัวเจ้าไปแบกข้าวนี่เขาให้เป็นสอบบ่
บ่แบบอันเป็นตัน
เป็นตัน้
โอ เป็นตาแต่ละเทื่อนี่ได้เงิน
โดย
ได้ส่ำใดเงิน
เท่าใดนี่
บางเทื่อก็ได้บางมื้อก็แสนบางมื้อก็80บางมื้อก็50
โอ
อ๋อแล้วแต่เราแบกได้น้อยได้หลาย
้ เพื่อสิได้อันจุบ
แม่น
มัน
ข้าวเปล่าหนึ่งเนาะ
มันหักหนักเนาะสาวแวว
แม่นเพื่อจะจุบข้าวปัง
แม่นโอ้กระสอบข้าวหนักแล้ว
ข้าว แบกข้าวหนักเดะ
เพื่อสิได้จุบข้าวเปล่าหนึ่งมากินก็บ่แม่นจักสิว่าจักมื้อเนาะพี่น้อง
โดย
ใช้เวลาหลายมื้อ
หลายมื้อเติบนะ
ค่าแรงผัดอันนี้คันเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางอื่นทางไกลผัดลูกเนาะ
ลูกบ่มีไผเบิ่งลูกนำเมียนี่แหละ
ยากลูก บ่มีไผเบิ่งผัดเมียอยู่ผู้เดียว
อีกอย่างก็เมียก็งอนๆแงะๆคือกันเมียก็บ่ได้สมบูรณ์
แม่นเอื้อยได้มีโรคประจำตัวบ่
มี
เป็นโรคหยัง
หลายโรคอยู่เดะเลยข้อยนะ
โอ้เนาะพี่น้อง
โอ้
แต่ว่าคันสิกินยาก็ผัดบ่มี
หนึ่งมาคือต้องโรคกระเพาะต้องมีเอื้อยนี่
มี
นี่เพราะว่าหยังเราบ่ได้ค่อยกินข้าวเนาะ
แม่น
แม่น
คอยอดอดอยากๆเนาะ
อดข้าวแม่น
โรคกระเพาะและแต่กี้หั้น
ชื่อแขกอยู่ครับชื่อแขก
ไปกวดอยู่ไทยก็เพิ่นเว้าว่าวันละโรค
โอ้วัณโรคพี่น้อง
แล้วก็กินยามา หลายปีแล้วบัดนี้บ่มีเงินซื้อแล้วบ่ได้กินยา
โอ้แต่ก็เป็นๆหายๆบ่
แล้วบัดนี้ แม่นแล้วไปกวดอยู่สะหวันนะเขตนี่นะแหละ เพิ่นเว้าว่าเป็นโรคหัวใจก็มีพร้อมเนาะเพิ่นว่า
โดยหลายอย่างเนาะพี่น้อง
โรคหัวใจเจ้าก็มีพร้อม
โอเคเนาะเดี๋ยวสาวเวียวสิไปเอาปีโป้มาให้ทั้งลูกเพิ่นกินก่อนเนาะมาต้อนมาฝากทั้งลูกเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องสาวเวียวก็ได้ ไปเอาปีโป้มาให้เพิ่นซื้อว่าสิมาฝากน้องนาเดียเนาะบ่ได้ว่าบ่าวต้าเพิ่นว่า ทางเฮือนน้องทัดนี่ก็มีได้แบบเพิ่นทุกข์ยากว่าลองมาสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งดูสาวเวียวก็เลยเข้ามาก็เลย เอามาให้เพิ่นแทนเนาะเพราะว่าน้องนาเดียเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยน้องไอเดียเนาะ น้องไอเดียไปห้องหมอเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนทางบ้านเพิ่นก็บ่มีพี่น้องอันนี้ก็ได้ทั้งเบาเตียงมาซอยเพิ่นจังพอได้อยู่ปานนี้ตะกี้ก็เฮือนเพิ่นก็ ทั้งลมทั้งเซพี่น้อง
ขาดแคลนพี่น้องแล้วค่อยขึ้นก็ได้สาวแววเด้อ
สบายดีเด้อสาวเดือน
โดยสบายดีเด้อสาวแวว
หากันมาทักทายกันพี่น้องสบายดี
โดย
<laughs> มากับสาวเดือนเนาะแม่น
ว่าแต่เดินบ่ ลูกผู้น้อยเพิ่นพี่น้อง
แม่นมาเบิ่งทางลูกเพิ่นก่อน โอ้นี่เพิ่นลูกน้อยเพิ่นได้ 8 ปี8เดือนป้าคือมาเขารวยคักแท้นี่บ่
อ่ะนั่งนั่งพุ่นล่ะ เนาะตะปุยอยู่พี่น้องเอ้ย
อ้วยอีหลี ขนาดทั้งเพิ่นบ่มีอยู่มีกินก็ยังได้ลูกตัวใหญ่เนาะพี่น้อง
อะล่ะ โดย
เอาเด้ออันนี้เอื้อยเอาซื้อปีโป้มาฝากล่ะ
นมมานะลูก
ขอบใจสบายดีขอบใจสบายดีว่าซั่น <laughs> ขอบใจเด้อเขาสู้ท่าอยู่
ขอบใจเด้อ
ถูย่างงามๆแล้วลูก
อ่ะ
ทุญาอยู่ล่ะ
เอาถูหญ้าแน่ถูหญ้าแน่ลูก
ถูย่างงามๆดู
ได้หนุ่มเลยทุญาอยู่
ถูหญ้า ถูหญ้า
เป็นบ่
ถูหน้าถูย่า
ทุญาเพิ่นก็ยังน้อยพี่น้องเอ้ยผู้นี้ได้ซั่น
โอ้
ถูแน่ลูก ขอบใจเด้อ
โดยเนาะ ซีมึงอยู่แถวปีโป้นะมักอยู่บ่
เอา กินแล้วลูก
ซีมึงดู
บ่ได้กินขนมแม่บ่มีเงินซื้อ
แม่นเนาะพี่
โอ้แม่บ่มีเงินซื้อบ่ได้กินขนมพี่น้องเอ้ย
เนาะ เพิ่นก็เนาะโฮมเงินแม่ซื้อข้าว
เอาไว้ซื้อข้าวให้ลูกกิน
เพิ่นก็ดนๆอันพ่อเทื่อนึงแม่นบ่ขนมคนนี้ก็ได้
เลย โดนๆพ่อเท่านี้
โดนๆได้กินเทื่อนึง
แม่นเนาะพี่น้อง
โดย
อืม
มื้อนี้นี่อันเอื้อยเอามาให้ได้หลายกินได้จังมื้อเด้นี่เนาะ บ่ล่ะ
โอ้ หิวหิวนี่สงสัยได้มื้อเดียวบุ
<laughs>
หิวเด้
เนาะโดนๆได้กินเทื่อนึงเนาะเอื้อย
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ติบ่ว่าไผเด็กน้อยบ่จักความเนาะ
โดย
แฮ่งเห็นหลายไปแฮ่งอยากไปแฮ่งคนบ่เคย
บ่เคยไปกินเด้
มัน ได้กินปานใดเนาะพี่น้อง
เอื้อยเอ้ยเฮาก็รบกวนเวลาจากกระโดนเลยเฮาก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อ
โดย
โดยโดย
ทางเฮาก็สิไปเวียกต่ออีกเลย
ก็คือ โดยเนาะ
โดยโดย
โดยอ่ะสบายดีเด้อฮัม
สบายดีลูก
สบาย
โดยทาง
สบาย
ดีงามๆ
สาวเดือนที่ขอ
ดีสบาย
บ่ลูกล่ะ
จบของ
ดีขอมก
สบายดีนี่ล่ะน้อย
โดยเนาะ
ขอบใจหลายเด้อ
ให้สิว่าใหม่ดู
โดยสบายดี
สบาย เอาเว้าดี
ว่าใหม่เด้อลูก โด
<laughs>
ยโอ้ย
เนาะพี่น้อง
ตาอินดูพี่น้องเอ้ย
ๆอืม
ก็อันทางเฮือนทางหยังก็แม่นทางเบาเตียงมาอันช่วยเหลืออัน
แม่
ได้อัน
บ่
ต่อเติมใหม่พี่น้องเอ้ย ตะกี้เฮือนเอื้อยเป็นจังได๋ตะกี้ล่มเซแฮงเลยบ่
มันล่มมันเซซานก็บ่ได้เป็นแบบนี้ตะกี้นะ
โอ้ตะกี้บ่ได้มีแนวนี้พุ่นน่ะเนาะพี่น้อง
ซานตะกี้นะเฮาน่ะตกเท่าใดเทื่อแล้วบัดนี้แหละ
โดย โอ้ตกซานพุ่นน่ะ
ตกเท่าใดเทื่อมันหักมันเพได้ซะ
<laughs> เลยเนาะ โอ้แม่นแม่น
ไปเหยียบก็บ่ได้
แม่นแล้วมันดอกเนาะ
แม่นแล้วก็เลย
เป็นจังได๋ล่ะแซ่บอยู่บ่
โดย
ยุกโป้บ่อยู่คันแซ่บนะเป็นบ่ยุกโป้
ยกโป้ดู
เป็นอยู่บ่ เยี่ยมเนาะ
ยกโป้แบบอ้าย
อีหล่าได้ซะเป็นอยู่บ่
นี่ล่ะยกโป้ดูลูก ยางมัดผมก็บ่มี
<laughs> โอ้ เนาะพี่น้อง
ยกโป้แบบนี้นี่นี่นี่เออแบบนี้นี่แหม
เพื่อสิฮ้อนเนาะหาหยังกระติ้วมัดผมให้เพิ่นนี่เด้อเนาะพี่น้อง
บ่มียาง
วันนี้ก็แซ่บอยู่บ่ล่ะ หวานอยู่บ่โอ้เนาะมักอยู่บ่ปีโป้นี่ โดยเนาะพี่น้อง น้องหล่าเพิ่นกับอันหากับพ่อเนาะดนๆเทื่อ
หากระเพาะขนม แม่บ่มีเงินซื้อให้อีตนลูกก็ปานนี้
แม่น
อยากกินขนม
โอ้เนาะ หนุ่มนี่กินดีๆเด้ออันอย่าเฮ็ดคำใหญ่นะมันติดอันน่ะเหงือกเจ้าได้ <laughs>
ขอไปหาเงินก็ได้แต่จุบขาข้าวก็ยังดีนะ
แม่นๆเนาะ ได้ข้าวกินแต่ละมื้อก็ยังดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิขออนุญาตไปเบิ่งทางเรือนครัวเรือนไผเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง
หก <laughs> เฮือนครัวเฮือนไฟ
บ่เป็นหยังเนาะก็แนวมันอยู่แล้ว
เพราะว่าเด็กน้อยหั้นนะ
โอ้เพิ่นได้หม้อแดงมาแต่ไสน้ออันนี้
อัน บ่าวโอลิเด
โอ้้บ่าวโอลี่มาฝากมาให้
เลย
โดยทั้งครกทั้งหยังเพิ่นก็มีแล้วเนาะพี่น้อง
บ่าวโอลิ
ถ้วยบ่วงนี่ได้ซะเอื้อย
ถ้วยบ่วงนะเขาเจ้าเอาให้
โอ้มีอยู่บ่พอใช้อยู่บ่
มีอยู่
โอ้เนาะพี่น้อง
ถ้วยห้าใบ
โดยถ้วยหาใบเพิ่นน่ะ ก็พอได้ใช้ได้อันนี้อยู่เนาะเอื้อย
โดย
โดยก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะก็ครั้งแรกมาหาเพิ่นก็เข้ามาทักทายสบายดีทางเอื้อยเพิ่นถามเรื่องราวชีวิตเพิ่นเนาะก็รบกวนเพิ่นมาหลายนาทีแล้ว
ประมาณ <laughs>
แต่เวียก็สิได้อำลาพาจากพี่น้อง ไปทาง ใหม่ก่อนเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องสบายดีเด้อทางเอื้อยเพิ่น
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
โดยทางน้องหลาเด้อเอื้อยเมื่อป้าเด้อสบายดีดูหัน
สบายดีนะลูก สบายดีจ้านะ
ว้าวสบายดีเนาะบ๊ายบายดู
สบายดี บ๊ายบาย บายนะลูก
บ๊ายบายเป็นบ่ล่ะ
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายแน่ใดบ๊ายบายนะคะ
<laughs> บักหลาได้ซะ
สบายดี
บ๊ายบายเนาะ
<laughs>
เอื้อยเพิ่นเนาะสบายดีเด้อเมื่อป้าก่อนวันนี้ให้พรให้ดูก่อนกลับนี่เนาะเป็นอยู่บ่
สบายดี เด้อ อ้าวให้พรก็บ่เป็นนะอยู่ดีมีแฮงเด้อทุกท่านก็ได้
<laughs> โอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆโดยเนาะอยู่ดีมีแฮงคือกันทางเอื้อยก็ได้
ให้พรบ่เป็น นี่ก็ได้บ่เคย โดย โดย
ให้หายไวจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ
โดยเนาะ โดยสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะพบกันในคลิปต่อไปเด้อโดยเนาะเพื่อนพี่น้องตอนนี้สาเวียก็สิได้ไปทางอื่นแล้วเนาะพี่น้องก็สิไปหาสัมภาษณ์ทางคนอื่นเนาะ ก็ทางบ้านทางเฮือนเพิ่นก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นเฮือนเพิ่นเนาะก็บ่ได้มีพี่น้องข้าวน้ำก็ซื้อกินเนาะให้หน้าตะกร้าก็บ่มีทางแม่ของน้องทัดก็เป็นกำพร้าพี่น้องเอ้ยกำพร้าพ่อกำพร้าแม่เนาะ ก็คือเห็นในคลิปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ได้ ก็ถ้าผู้ใดมีใจบุญใจศรัทธาอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ติดต่อมาทางสาวเวียวได้เด้อเพื่อนพี่น้องเนาะเป็นยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะพี่น้องก็ ครอบครัวเพิ่นน่าสงสารหลายพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิมาหาน้องไอเดียตั้งใจมาหาแหละแต่ว่าน้องไอเดียเพิ่นบ่อยู่ได้ยินทางเอื้อยเพิ่นบอกว่าน้องไอเดียน่ะไปห้องหมอพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่า ไผเป็นหยังเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ว่ามื้อหน้าพู้นแหละมาหาเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่พ้อเพิ่นมื้อนี้สาวเวียวก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อคลิปนี้ก็เนาะก็สิ ขออนุญาตจบคลิปจบกล้องพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีอยู่ดีมีแฮงมีโชคมีชัยเบ้อสุขสุขคนเด้อพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย